หลังจากที่พระองค์ได้บำเพ็ญทุกรกิริยามาเป็นเวลาหกปีแล้ว ทรงเห็นว่าเป็นวิธีการที่ไม่ถูกต้อง ต่อมาทรงเปรียบเทียบวิธีการปฏิบัติของนักบวชทั้งหลายเหมือนสายพิณสามสาย ได้แก่ สายพิณที่ตึงเกินไป ก็จะขาดได้ง่าย สายพิณที่หย่อนเกินไป เสียงก็ไม่ไพเราะน่าฟัง ส่วนสายพิณที่มีความพอดี ไม่ตึงไม่หย่อน ก็จะมีเสียงที่ไพเราะได้ จึงทรงดำริว่าหนทางบรรลุธรรมนั้นควรเป็นการปฏิบัติตนสายกลาง ไม่ตึงหรือหย่อนเกินไป จึงได้เลิกทรมานตนเอง และเสวยอาหารที่บำรุงร่างกายตามปกติ จนสามารถบำเพ็ญเพียรทางจิตได้สะดวก ทำให้ปัญจวัคคีย์นักบวชทั้งห้าคนเสื่อมคลายศรัทธา และหลีกหนีไปอยู่ณป่าอิสิปตนมฤคทายวัน แคว้นเมืองพาราณสี พระองค์จึงหันมาบำเพ็ญเพียรทางจิตอยู่ตามลำพัง
รุ่งเช้าวันเพ็ญเดือนหก ขณะที่พระสิทธัตถะประทับนั่งณร่มไทร นางสุชาดาผู้ได้เคยบนบานเทพารักษ์ ขอให้ได้สามีที่มีตระกูล และได้บุตรคนแรกเป็นชาย แล้วนางก็ได้สมปรารถนา จึงได้นำข้าวมธุปายาสใส่ถาดทองคำมาถวาย เพราะเข้าใจว่าเป็นเทวดาปรากฏกายมารับเครื่องสังเวยของตน เมื่อพระองค์ฉันเสร็จแล้ว ก็ทรงลอยถาดทองคำนั้นที่แม่น้ำเนรัญชรา พร้อมทั้งอธิษฐานว่า ถ้าหากว่าเราจะสามารถตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าได้ ขอให้ถาดทองคำอันนี้จงลอยทวนกระแสน้ำด้วยเถิด แล้วจึงลอยถาดลงแม่น้ำ ปรากฏว่าถาดนั้นได้ลอยทวนกระแสน้ำตามที่พระองค์อธิษฐาน
ครั้นถึงเวลาเย็น พระสิทธัตถะได้เสด็จออกจากป่าสาระไปยังต้นโพต้นหนึ่ง ซึ่งอยู่ริมแม่น้ำเนรัญชราด้านตะวันตก ระหว่างทางทรงรับถวายหญ้าคาจากนายโสตถิยะแปดกำมือ ทรงนำไปปูลาดเป็นบัลลังก์ที่ต้นโพนั้น
จากนั้นทรงประทับนั่งผินพระพักตร์ไปทางทิศตะวันออก ด้านแม่น้ำเนรัญชรา ทรงอธิษฐานจิตว่า หากยังไม่ได้บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นพระพุทธเจ้า แม้เลือดเนื้อจะเหือดแห้งไปก็ตาม จะไม่ยอมลุกขึ้นจากที่นั่งเป็นอันขาด แล้วทรงบำเพ็ญเพียรทางใจ คือทรงเจริญสมถะและวิปัสสนาตามลำดับ
ก่อนที่ดวงอาทิตย์จะตกดิน ได้มีเหล่าพญามารมาทำลายความตั้งใจของพระองค์ เพื่อขัดขวางมิให้พระสิทธัตถะบรรลุเป็นพระพุทธเจ้า ซึ่งพญามารเหล่านั้นล้วนมีหน้าตาน่ากลัว มีอาวุธชนิดต่างๆ มุ่งหน้ามาที่นั่งของพระองค์ ขณะนั้นเอง ได้มีแม่นางธรณีออกมาบีบมวยผม ให้กลายเป็นน้ำท่วมเหล่ามารจนยอมแพ้ไป มารในที่นี้หมายถึง มารคือกิเลสในใจที่เกิดขึ้นในพระทัยของพระสิทธัตถะ อันหมายถึงกิเลสภายในใจ เช่น โลภะ โทสะ โมหะ ทำให้พระทัยครุ่นคิดถึงอำนาจเกียรติยศชื่อเสียง และความสุขสบายในการครองราชบัลลังก์ และแล้วพระองค์ก็ทรงชนะกิเลสในพระทัยของพระองค์ได้ ด้วยพระทัยที่หนักแน่นเหมือนธรณีคือแผ่นดิน และพระกรุณาที่ทรงมีต่อสรรพสัตว์ ดุจแม่น้ำที่กว้างใหญ่ จึงทรงชนะมารนั้นได้
เมื่อถึงเวลาค่ำ ความมืดได้ย่างเข้ามา พระสิทธัตถะยังคงประทับนั่งใต้ต้นโพธิ์ ทรงบำเพ็ญสมาธิจนบรรลุฌาน จากนั้นได้บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ คือได้ตรัสรู้อริยสัจสี่ สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้า ตัดสิ้นอาสวะกิเลสทั้งปวงได้ในยามสุดท้ายของวันเพ็ญเดือนหก ก่อนพุทธศักราช สี่สิบห้า ปี ตรงกับวันวิสาขบูชา เมื่อพระชนมายุ สามสิบห้า พรรษา
หลังจากที่ได้ตรัสรู้แล้ว ทรงพิจารณาเห็นว่าพระธรรมนั้น เป็นสิ่งที่ลึกซึ้งยากที่มนุษย์ทั่วไปจะเข้าใจได้ และทรงพิจารณาสติปัญญาของมนุษย์ว่ามีระดับต่างกัน เช่นกับบัวที่มีหลายระดับ เมื่อทรงเห็นว่ายังมีบุคคลที่มีสติปัญญาสามารถรับรู้ธรรมะได้ จึงได้ตกลงพระทัยที่จะจาริกเผยแพร่พระธรรมที่ได้ตรัสรู้แก่ประชาชนทั่วไป วันขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนแปด พระองค์เสด็จดำเนินไปเมืองพาราณสี เพื่อแสดงธรรมที่ได้ตรัสรู้โปรดนักบวชห้าคน ที่เคยปรนนิบัติพระองค์เมื่อครั้งบำเพ็ญทุกรกิริยา รุ่งเช้าวันขึ้นสิบห้าค่ำ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนา คือพระธรรมจักกัปปวัตนสูตร เพื่อโปรดภิกษุปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ซึ่งเป็นเทศนากัณฑ์แรกในพระพุทธศาสนา เมื่อเทศนาจบลงท่านโกณฑัญญะได้ธรรมจักษุ คือได้ดวงตาเห็นธรรม และได้ขออุปสมบทเป็นพระภิกษุองค์แรกในพระพุทธศาสนา จากนั้นมาก็ทรงสั่งสอนอีกสี่คนที่เหลือ จนได้บรรลุโสดาปัตติผล และได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุในเวลาต่อมา
เมื่อมีพระอรหันตสาวกจำนวนมากถึง หกสิบเอ็ด องค์ และเวลานั้นก็ได้สิ้นฤดูฝนแล้ว พระพุทธองค์ทรงเห็นว่าเป็นโอกาสดีที่จะส่งพระสาวกไปประกาศพระศาสนา แล้วจึงมีพระพุทธดำรัสให้พระอรหันตสาวกจาริกไปในที่ต่างๆ เพื่อประโยชน์สุขแก่ประชาชน ด้วยพระดำรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงจาริกไป เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุขแก่มหาชน เพื่ออนุเคราะห์แก่ชาวโลก เป็นต้น ส่วนพุทธองค์ก็ได้เสด็จไปยังตำบลอุรุเวลา กรุงราชคฤห์ เพื่อเทศนาสั่งสอนประชาชนเช่นเดียวกัน
พระพุทธองค์ได้ทรงพาพระอรหันต์จำนวน หนึ่งพัน รูปเสด็จไปยังกรุงราชคฤห์ นครหลวงแห่งแคว้นมคธ เสด็จเข้าประทับอยู่ที่สวนลัทธิวัน หรือสวนตาลหนุ่ม ใกล้พระราชวังพระเจ้าพิมพิสาร พระเจ้าพิมพิสารทรงทราบข่าวจึงได้เสด็จไปเฝ้าพร้อมด้วยข้าราชบริพารและประชาชนจำนวนมาก พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมเรื่องอริยสัจสี่โปรดให้พระเจ้าพิมพิสารและข้าราชบริพารได้ดวงตาเห็นธรรมเป็นพระโสดาบัน ต่อมาพระเจ้าพิมพิสารทรงมีพระราชศรัทธาถวายพระเวฬุวัน เพื่อเป็นวิหารแก่พระสงฆ์ มีพระพุทธองค์เป็นประมุข ซึ่งนับเป็นวัดแห่งแรกในพระพุทธศาสนา
พระพุทธองค์พร้อมด้วยพระอรหันต์จำนวน หนึ่งพัน รูป ได้ประทับอยู่ที่พระเวฬุวันวิหาร ต่อมามีนักบวชหนุ่มผู้แสวงหาธรรมสองคน คืออุปติสสะและโกลิตะ ได้พาบริวารจำนวน สองร้อยห้าสิบ คน เข้าไปเฝ้าพระพุทธองค์ที่วัดเวฬุวัน พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมโปรด และต่อมาจึงขออุปสมบทเป็นพระภิกษุ และได้รับการยกย่องจากพระพุทธองค์ให้เป็นพระอัครสาวก โดยแต่งตั้งพระอุปติสสะหรือพระสารีบุตรเป็นพระอัครสาวกเบื้องขวา เป็นผู้เลิศด้านมีปัญญามาก ส่วนพระโกลิตะหรือพระโมคคัลลานะ เป็นพระอัครสาวกเบื้องซ้าย ผู้เลิศทางมีฤทธิ์มาก
ในวันเพ็ญเดือนสาม ตรงกับวันมาฆบูชา ได้มีพระสงฆ์อรหันตสาวกจำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์ ที่พระพุทธองค์ส่งไปเผยแพร่ธรรมในที่ต่างๆ มาชุมนุมพร้อมกันที่วัดเวฬุวันโดยมิได้นัดหมาย เพื่อมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ซึ่งการประชุมสงฆ์ครั้งนี้มีความสำคัญเนื่องจากมีองค์ประกอบครบสี่ประการ เรียกว่าจาตุรงคสันนิบาต ได้แก่ หนึ่ง วันนั้นเป็นวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม พระจันทร์เต็มดวง สอง พระอริยสงฆ์เหล่านั้นมาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมาย สาม พระอริยสงฆ์ทั้งหมดนั้นล้วนเป็นพระอรหันต์ สี่ พระอริยสงฆ์ทั้งหมดล้วนเป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทา คือได้รับการอุปสมบทจากพระพุทธองค์เอง พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงหลักการสำคัญของพระพุทธศาสนา โดยการตรัสโอวาทปาติโมกข์แก่พระอรหันต์ทั้งหลาย
เมื่อพระพุทธศาสนาได้เผยแพร่ไปอย่างกว้างขวาง พระเจ้าสุทโธทนะได้นิมนต์พระพุทธเจ้าพระสาวกเสด็จไปกรุงกบิลพัสดุ์ พระพุทธองค์จึงได้แสดงธรรมโปรดพระประยุรญาติ ทรงแสดงเวสสันดรชาดก โปรดพระญาติให้เลื่อมใส วันรุ่งขึ้นได้เสด็จออกบิณฑบาตโปรดประชาชนในกรุงกบิลพัสดุ์ ในการเสด็จเยือนครั้งนี้ นอกจากได้ทรงแสดงเวสสันดรชาดกโปรดพระญาติให้เลื่อมใสแล้ว ยังทรงแสดงธรรมโปรดพระพุทธบิดาให้สำเร็จเป็นพระสกทาคามี โปรดพระนางประชาบดีโคตมี และพระนางพิมพาให้สำเร็จเป็นพระโสดาบัน และโปรดให้พระราหุลกุมารบรรพชาเป็นสามเณรรูปแรกในพระพุทธศาสนา โดยทรงมอบให้พระสารีบุตรเป็นพระอุปัชฌาย์ ต่อมาพระราหุลได้อุปสมบทและได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์
พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จไปโปรดโจรองคุลิมาล ซึ่งเข่นฆ่าผู้คน แล้วเอานิ้วมือร้อยเป็นพวงมาลัย โดยแสดงปาฏิหาริย์ให้องคุลิมาลวิ่งตามไม่ทัน แล้วทรงแสดงธรรมให้ฟัง จนเกิดความสำนึกบาปได้ และขอบวชติดตามพระพุทธเจ้าไปอยู่ที่วัดเชตวัน เมืองสาวัตถี ต่อมาภายหลังได้บรรลุเป็นพระอรหันต์
ตลอดพระชนชีพของพระพุทธองค์ได้ทรงอุทิศเวลาเพื่อการเผยแพร่หลักธรรมคำสอนอันประเสริฐแก่ประชาชนทั่วไป จนทำให้พระคุณของพระองค์ปรากฏลือเลื่องไปทั่วชมพูทวีป ได้มีผู้ศรัทธาเลื่อมใสและมอบตัวเป็นสาวกเป็นจำนวนมาก ทั้งบวชเป็นภิกษุ ภิกษุณี และเป็นอุบาสก อุบาสิกา พระคุณของพระพุทธเจ้าที่ปรากฏสามประการได้แก่ หนึ่ง พระกรุณาคุณ ทรงเมตตาสงสารสรรพสัตว์ผู้มีความทุกข์ทั่วหน้า สอง พระปัญญาคุณ ทรงมีพระปัญญาสว่างไสว ดับทุกข์ได้ด้วยพระธรรม และสาม พระบริสุทธิคุณ ทรงมีพระทัยที่บริสุทธิ์ผ่องใส ปราศจากกิเลสสิ่งเศร้าหมองทั้งปวง
ตลอด สี่สิบห้า พรรษาที่พระพุทธองค์ทรงเผยแพร่หลักธรรมคำสอน เพื่อให้ผู้คนมีทางดำเนินชีวิตที่ประเสริฐ พระองค์จึงทรงสั่งสอนประชาชนทุกหมู่เหล่าโดยเท่าเทียมกัน ทั้งที่เป็นกษัตริย์ นักบวช เศรษฐี ชาวนา คนอนาถา และประชาชนทั่วไป หลักธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ทั้งหมดนั้น สรุปลงเป็นสามประการได้แก่ หนึ่ง ละเว้นจากการกระทำความชั่วทางกาย วาจา และใจทุกชนิด สอง กระทำแต่ความดีงาม ทางกาย วาจา และใจ สาม พัฒนาจิตใจให้มีความบริสุทธิ์ผ่องใส
ลักษณะของธรรมะที่พระพุทธองค์ทรงแสดงแก่บุคคลต่างๆนั้น เปรียบเทียบสี่ประการได้แก่ หนึ่ง เหมือนทำภาชนะที่คว่ำให้หงายขึ้น คือทำให้มนุษย์หลุดพ้นจากการถูกครอบงำด้วยกิเลส คืออวิชชา สอง เหมือนทำฝาหม้อที่ปิดให้เปิดออก คือทำให้มนุษย์พบทางสว่าง และสามารถพึ่งตนเองได้ สาม เหมือนการชี้ทางเดินแก่ผู้หลงทาง คือการชี้ทางดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง สี่ เหมือนการส่องประทีปในที่มืด คือการให้ธรรมะเป็นแสงสว่าง เพื่อขจัดความมืด คือความเขลา
พระพุทธองค์ได้เสด็จจาริกโปรดประชาชนในที่ต่างๆ จนถึงเมืองปาวา เข้าประทับที่สวนมะม่วงของนายจุนทะ แล้วเสด็จดำเนินต่อไป ผ่านสถานที่ต่างๆไปโดยลำดับ จนถึงป่าสาลวัน เขตเมืองกุสินารา ทรงรับสั่งพระอานนท์ให้ปูลาดที่บรรทม ระหว่างต้นสาละคู่หนึ่ง หันพระเศียรไปทางทิศอุดร แล้วประทับบรรทมสีหไสยาสน์ คือการนอนตะแคงขวา
ในคืนนั้น สุภัททปริพาชกได้ขอเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ เพื่อสนทนาถามปัญหาที่สงสัยมานาน พระพุทธองค์ทรงตอบคำถามจนหมดข้อสงสัย ทำให้สุภัททปริพาชกเกิดความศรัทธาเลื่อมใส จึงขออุปสมบทเป็นสาวกองค์สุดท้ายที่ได้บวชจากพระพุทธองค์
ต่อจากนั้นพระองค์ก็ได้ประทานพระโอวาทแก่พระภิกษุสงฆ์ซึ่งเป็นพระโอวาทสุดท้ายของพระพุทธเจ้าว่า ภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เราขอเตือนท่านทั้งหลายว่า สังขารมีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดา ท่านทั้งหลายจงสร้างประโยชน์ของตนและของผู้อื่นให้สมบูรณ์ด้วยความไม่ประมาทเถิด ลำดับต่อมาทรงตรัสให้เอาพระธรรมวินัยเป็นตัวแทน ด้วยพระดำรัสว่า ธรรมและวินัยอันใดที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้วแก่พวกเธอ ธรรมและวินัยนั้นแล จักเป็นศาสดาของเธอทั้งหลายเมื่อเราล่วงลับไปแล้วครั้นถึงยามสุดท้ายของวันเพ็ญเดือนวิสาขะพระองค์ก็เสด็จดับขันธปรินิพพานซึ่งตรงกับวันเพ็ญเดือนหกวันวิสาขบูชาเมื่อพระชนมายุได้แปดสิบพรรษา
เมื่อ เมื่อข่าวการเสด็จปรินิพพานของพระพุทธองค์ทราบถึงพวกมัลลกษัตริย์และชาวเมืองกุสินาราแล้ว กษัตริย์และประชาชนก็ได้พากันมานมัสการพระบรมพุทธสรีระ ต่างก็แสดงความโศกเศร้าอาลัยกันทั่วหน้า ครั้นล่วงไปเจ็ดวันแล้ว จึงอัญเชิญพระบรมศพไปประดิษฐานณมกุฏพันธนะเจดีย์เพื่อถวายพระเพลิง ครั้นถวายพระเพลิงเสร็จแล้ว พวกมัลลกษัตริย์เมืองกุสินารา ก็ได้รวบรวมพระบรมสารีริกธาตุที่เหลือ อัญเชิญไปประดิษฐานไว้ ณสันถาคาร ศาลาภายในพระนคร เพื่อเป็นที่สักการะบูชาสืบไป ต่อมามีกษัตริย์และพราหมณ์เมืองต่างๆ ได้มาขอพระบรมธาตุ ได้แก่ กษัตริย์เมืองราชคฤห์ เมืองเวสาลี เมืองกบิลพัส เมืองอัลลกัปปะ เมืองรามคาม เมืองเวททีปกะ และเมืองปาวา มัลลกษัตริย์จึงได้แบ่งแจกจ่ายทั่วกัน ส่วนโทนพราหมณ์เมืองกุสินารา ผู้ทำหน้าที่แบ่งพระบรมธาตุ ได้พระธาตุส่วนหนึ่งไว้สักการะบูชา
หลังจากที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วสามเดือน บรรดาพระสาวกโดยการนำของพระมหากัสสปะ ได้ชักชวนพระอรหันตสาวกทำการสังคายนาพระธรรมวินัย เพื่อรวบรวมคำสอนของพระพุทธเจ้าให้เป็นหมวดหมู่ และให้สืบทอดถึงคนรุ่นหลังได้อย่างถูกต้องตามที่พระพุทธเจ้าเคยตรัสไว้ การสังคายนาในครั้งนี้นับเป็นครั้งแรกกระทำขึ้นณที่ถ้ำสัตบัญคูหา เมืองราชคฤห์ แคว้นมคธ มีพระเจ้าอาชาติศัตรูเป็นองค์อุปถัมภ์ มีพระอรหันต์ประชุมกันทำสังคายนาจำนวนห้าร้อยองค์ ใช้เวลาเจ็ดเดือน